เอาเลยครับกลับสวัสดีเพื่อนๆชาว Gamer ทุกๆคนนะครับ อยู่กับผมนะครับ FTG.TV Factorgamer TV เนี่ยผมวันนี้ผมจะมา Review อุปกรณ์ gaming gear จากแบรนด์ Neolution E-Sport นะครับผมตัวนี้นะครับชื่อรุ่นว่า Metallica นะครับผม เราไปดูหน้าตาของ packaging กันก่อนเลยดีกว่านะครับผมสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับเป็น Mac เอ่อ Semi Mechanical Keyboard นะครับจากแบรนด์ Neolution นะครับผมซึ่งเจ้าตัวนี้มันไม่ใช่ของผมนะครับเป็นของคุณคุณอะไรครับ
กัปตันนะครับ
คุณตันนะครับที่ไป vlog บ่อยๆนะครับผมอันนี้เขาก็เห็นคลิปจาก vlog อี พี สี่นะครับจะเห็นว่าเขาซื้อตัวนี้มา ผมก็เลยมา Review ถึงบ้านเลยนะครับผมสำหรับเจ้าตัวนี้เป็นไงบ้างครับคุณตัน
ก็
เอาความรู้สึกครับ
ดี ก็ดีครับ มันดูแข็งแรงทนทานดีนะ
อ๋อ
แต่สมัยก่อนโดยส่วนตัวผมใช้ mechanical แท้อยู่
อืม
แล้วตอนนี้มันเกิดปัญหานิดหน่อย
เนาะก็เลยซื้อตัวนี้มา
ผมก็เลยต้องผมก็เลยต้องซื้อตัวนี้ เหมือนว่าใช้ไปก่อน แล้วแบบว่าพอว่าใช้ไปก่อนก็ เหมือนว่าถ้าเดี๋ยวค่อยไปซื้อใหม่อีกทีนึง อันนี้เอาคือใช้ไปก่อน แต่แต่แต่ดูจากคร่าวๆแล้วรูปทรงก็แข็งแรงอ่ะ
ครับ ใช่ไหน
มันเป็นเหมือนมันมันเป็นอลูมิเนียมอ่ะ
เคาะใหม่ดิ ใช่ตรงนี้
ทั้งแผ่นเลย
ตรงนั้นเพจตรงหน้าเป็นอลูมิเนียมครับผม
ทั้งผืนเลยนะ
เนี่ยตรงนี้ผมให้ดูด้านข้าง ด้านข้างมันจะเป็นไอเป็นปุ่มมันจะลอยออกจากอันนั้นเลยนะครับ
ปุ่ม
ตัวนี้นะครับ จะเห็นได้ว่าตัวนี้ตรงเพจเหล็กมากั้นนะครับ ซึ่งตรง keycap ค่อนข้างสูงนะครับผม แต่กดไปเนี่ยไม่มีแทบจะไม่มีเสียงอะแทบจะไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยอ้าวชิบหายแล้วแทบจะไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยนะครับผม ซึ่งถ้าถามว่าโอเคไหมสำหรับสาวก Mechanical Keyboard ก็ถือว่าโอเคนะผม ส่วนฟังก์ชันไฟนะครับ จะอยู่ที่กดปุ่มฟังก์ชันแล้วก็อะไรนะ
มี
หนึ่งถึงเก้านะครับ
อ่า
กดให้ดูหน่อยครับ กดให้ดูหน่อย
มีเก้าแบบนะ
มีเก้าแบบ
มีไฟแรกก็คือเป็น
อ่ะ เป็นสลับสีไปมาเฉยๆ
อืม
เป็นบ๊อบบ๊อบแบมแบมนะ ต่อครับ ฟังก์ชันสอง
ตัวที่สองคือ beating สลับสี
Beating สลับสี อ่า สลับสีนะ ที่สามครับ อันนี้เป็นเหมือนเลื่อนเลื่อนเลื่อนสีนะครับผม เป็นเลื่อนสี
อ่า
เลื่อนสีนะครับ อ่ะ ต่อไป อันนี้เป็นค้างสีเหรอ ค้างสี อ๋อ ค้างสี เปลี่ยน เปลี่ยนหน้าโหมดสีนะครับผม ก็จะมีทั้งหมดกี่สีวะ กี่สีเนี่ย ในกล่องไม่บอกเลยนะครับผม
ใช่
ต่อเลยครับ ฟังก์ชันต่อเลย
ฟังก์ชันที่สี่นะ เป็น beating สี
Fitting สีสลับสีไปเรื่อยๆนะครับ
อ่า
อ่ะห้า
แต่เป็นสีเดียวนะ
ห้าใช่ไหมห้าหรือหก
เป็นห้า
ห้าดิหกเออดีหก
เป็นกระพริบเร็ว
กับพริบเร็ว มันสามารถปรับตรงนี้ได้ใช่ไหม
ปรับความเร็ว
ปรับความเร็วได้โดยฟังก์ชัน
ฟังก์ชันหลังสุดเหมือนแปดกับเก้าอ่ะเป็นปรับความเร็ว
อ๋อ จะเป็นปรับความเร็วนะครับ
อ่ะลองดูนะ
ลองดูฮะ
อันนี้คือ
สีมันโคตรแจ่ม สีแจ่มมากเลยผมพูดเลยว่าแบบ แบบ
อันนี้จะเพิ่มความเร็วให้เร็วมากทีเข้าใจมา
อ๋อที อ๋อ
โอเค
ถือว่าซอยทีที เอ้ย ไม่ใช่ อ่ะต่อต่อต่อ มึงอย่าค้างดิ ต่อต่อครับ
เดี๋ยวต้องสลับไป
หก
อ๋อ
หกอันเดิม เจ็ดเจ็ดต้องเจ็ดละ
เป็นกระพริบเร็ว
เจ็ด เจ็ดก็จะเหมือนเดิม
กับ แต่แต่ว่าเป็นเหมือนแม่สีมีแค่สามสีเฉยแต่ไม่แต่แม่สีมันควรจะเป็นสีเหลือง
อ๋อ อ๋อ ใช่ ไอ้ไม่ไม่ไม่มีครับ มันก็จะเป็นแดง
<laughs> แดงเขียวน้ำเงิน
แดงเขียวน้ำเงิน อ่ะ ต่อครับ อันที่เจ็ด ที่แปดดิ
อันนี้ก็เป็นเหมือนสีอันแรกเริ่มที่ทางคีย์บอร์ดให้มา
เป็นสีที่มีทั้งหมดสามสีนะผม ก็จะเป็น
แต่ แต่เขาบอกว่ามันเหมือนว่ามันจะสลับไปเรื่อยๆ แต่ผมเปิดมาวันหนึ่งยังมันยังไม่เห็นไฟเลย
เนาะ ก็ไม่เห็นสลับนะครับ สำหรับเวอร์ชันฟังก์ชันสีก็มีแค่นี้
มีอยู่แค่นี้
นะครับผม
แต่ด้วย
เขาบอกว่า เดี๋ยวเดี๋ยวนะครับ เขาบอกว่าตัวนี้นะครับผมผมเพิ่งเห็น เขาบอกว่าเป็น Double Injection นะครับผม Keycap เอ็ม เอ็กซ์ Style ด้วยนะครับ โอ้โห แสดงว่าน่าจะเป็น Keycap ที่สามารถเอาไปใช้ในอันนั้นได้นะครับ กับ Cherry เอ็ม เอ็กซ์ ได้ จริงไหม จริงครับ ตัวนี้ครับ สวยมาก ลดลดสีตรงไหนวะร้านลดสีให้ดูนะ
ลดได้นะ
ลดสีให้ดูนะ อ่า ลดสีเลย ลดเลย ลดเลย สวยงามนะครับ ซึ่งใครที่มี keycap ที่เป็นอของ Cherry เอ็ม เอ็กซ์ ก็สามารถมาเปลี่ยนได้หรือเอาตัวนี้ไปไปใช้ได้นะครับผม ซึ่งผมอ่านดูแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ พวก type มันเป็น Fracture Switch นะครับผม Fracture Switch ไม่รู้ว่าเป็นเป็นยังไงนะผม แต่ก็ก็เป็น rubber ธรรมดาใช่ไหม
ลดลงไม่
เอาละครับสำหรับฟังก์ชันที่สำคัญนะครับ ก็เป็นพวก waterproof นะครับ ตัวนี้นะครับผมก็ไม่กล้าลองนะครับ <laughs> เพราะว่ามันไม่ใช่คีย์บอร์ดผมนะครับ แต่ถ้าได้มาฟรีเป็นไงครับ ลองเลย ลองแน่นอนฮะสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับผมก็ถือว่าสวยงามตามท้องเรื่องนะครับผม
ลอง เฮ้ย
เก้า อาร์ จี บี Color Effect นะครับ ถือแบบนึงภายในกล่องก็จะมีอะไรนะรันเปิดดูข้างใน
อ่าใครครับ
ภายในกล่องก็จะมีคู่มือนะครับ
มีแป๊บหนึ่งนะ
เปิดลองเปิดดู มันจะมีคู่มือกับเอ่อไอ้ที่ที่ที่ล็อก
ใช่ อ่า
ที่ล็อกปุ่มนะครับ ที่ล็อกปุ่มออกมา
อ่าภายในกล่องก็จะมีเหมือนคู่มี
เนี่ย คู่มือ
คู่มือ
ของ Neolution
คู่มือปุ่มกดแล้วก็มีที่ดึง keycap
อ๋อ
แล้วก็นอกนั้นก็จะเป็นพวกไม่มีอะไรมีที่กันกันกระแทกมาให้สำหรับตัวคีย์บอร์ดหมดแล้ว
อืม โอเคนะครับผมก็ถือว่าราคาเท่าไหร่วะ
ราคาหนึ่งพัน
พันเก้าหนึ่งพันหนึ่งร้อย
หนึ่งพัน หนึ่งพันผมผมผมได้มาในราคาหนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับผมซึ่งตอนนี้ก็ใครอยากได้นะครับก็ไปซื้อได้ที่ร้าน เจ บี นะครับทุกสาขาน่าจะมีนะครับเพราะ
อ่าเจบี
ถ้าใครอยู่ใกล้รังเซียรังสิตในโซนรังสิตก็ขอแนะนำนะครับ เจ บี ที่เซียก็มีนะครับแล้วก็อีกร้านหนึ่งร้านซีมาร์ทนะครับผมอยู่ข้างหลังประมาณชั้นสามหรือชั้นสี่เป็นร้านของป้านะครับผมซึ่งพวกผมจะไปซื้อบ่อยๆนะครับผมก็จะมีคีย์บอร์ดตัวนี้ก็สามารถไปถามราคาและลดลดราคาได้สำหรับเจ้าตัวนี้นะครับผม สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับก็มา Review ดูนะครับผม ก็เหลือฟังก์ชันแค่ waterproof ที่ผมไม่ได้ไม่ได้ลองนะแค่นั้นเองที่เหลือก็ลองกันหมดแล้วนะครับผมโอเคนะครับวันนี้ก็ผมกับตันก็ขอลาไปก่อนครับสำหรับการ Review คีย์บอร์ดตัวนี้นะครับผมเป็น Review แบบเป็น factory นะคลิปแรกเลยโอเคครับผมวันนี้ผมขอลาไปก่อนสวัสดีครับอ๋ออย่าลืม
อ่า ใช่ใช่ สวัสดีครับ
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe สำหรับ Channel FTG.TV Factorgamer TV ของผมด้วยนะครับผมโอเคครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ